สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เราจะต้องเจอกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทย ให้นักเรียนหยิบ แบบฝึกขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้า 154 หยิบแบบฝึกขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้า 154 ครูจะเริ่มสอนตั้งแต่ เดินพลางทางอุ้มลูกพลาง ตรงนี้นะครับ บางห้องอาจจะเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่บางห้องยังไม่ได้เรียน แต่ครูขอเริ่มในหน้านี้แล้วก็ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าห้องไหนเรียนไปแล้วก็ฟังอีกรอบก็ได้ไม่เสียหาย อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดินพลางทางอุ้มลูกพลาง เห็นทุกข์แม่บางพ่อสังเอ๋ยบุกป่าฝ่าไพรแม่ไม่เคย เพราะกรรมสามเชยเจ้าเกิดมานะครับ เป็นตอนที่นางจันเทวีเนี่ยกำลังรำพึงรำพันอยู่ว่าเนี่ยที่แม่จะต้องมาตกทุกข์ได้ยากมาบุกป่าฝ่าไพรไพรหมายถึงอะไรครับไพร หมายถึงป่านั่นเอง ที่นาง มาบุกป่าฝ่าดง ตกระกำลำบากอยู่ณตอนนี้อยู่นะครับ ก็ยัง เพราะ กรรมเวรกรรมที่ อาจจะมีมาติดตัวนางจันเทวีมาและก็ของ พระสังเองที่เกิดมาเป็นหอยสังนั่นเองนางรำพึงรำพันตอนที่เหล่าเสนาอมาตย์ นางกำนัน ที่นำนางขึ้นมายังฝั่ง นะครับ ก็นางก็เดินป่ามาเรื่อยๆอ่ะต่อมา เป็นคนหรือจะได้ มาเป็นเพื่อน มีเหมือนไม่มีโอรสา ทั้งนี้เพราะอีจันทา กับอายโหรามันรู้กัน พอหลังจากนั้นปุ๊บเป็นไง หลังจากที่นางรำพึงรำพันที่ พระสังเนี่ยเกิดมาเป็นหอยสังแล้ว มีความโศกเศร้าเสียใจอยู่บ้าง พอหลังจากนั้นปุ๊บนางก็มาเอ่ยถึงบอกว่าเนี่ย มี หอยสังเนี่ยก็เหมือนไม่มี แทนที่จะได้มาเป็นเพื่อนมาพูดคุยเป็นทารกเป็นมนุษย์เนี่ย มีก็เหมือนไม่มีโอรสาก็คือลูกหรือลูกชายนั่นเอง ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนางก็ รำพึงรำพันไปถึง สาเหตุ ต้นเหตุเลยที่นางจะต้องมาตกระกำลำบากอยู่ณตรงนี้ก็คือเพราะอีจันทา ก็คือนางจันทานั่นเองที่เป็นสนมเอกของท้าวยศวิมลใช่ไหมครับ ร่วมมือกับ ไอ้โหราก็คือโหรหลวง ที่ใส่ร้ายนาง นอกจากมีโหรหลวงแล้วก็ยังมีนางกำนัน มีทั้ง ทหารนะครับ ก็คือเสนานั่นแหละ ที่จะฆ่าฟันนางที่จะตามฆ่านางให้ตายเสีย นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือร่วมมือกันที่จะขับไล่นางออกจากวัง และก็จะฆ่านาง แต่ด้วยความอัศจรรย์ใจนะครับ ด้วยความอัศจรรย์ด้วยบุญบารมีบุญญาธิการนะครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรนางจันเทวีและก็ พระสังได้นะครับ ในตรงนี้นั่นเอง ต่อมา พระรวมห้องของน้องยังอาลัย เหตุไร ไม่เกรงทูลกระหม่อมแก้วพอหลงกลมน มันแน่แล้ว เดินพลางนางแก้วก็โศกี มาดูพระร่วมห้อง พระร่วมห้องก็คือท้าวยศวิมลนั่นเองที่ทำไมครับอะไรอะไรอะไรแปลว่า คิดถึงนะครับ ก็ยังคิดว่าเนี่ยท้าวยศวิมลเนี่ยยังคิดถึงตัวเองอยู่เหตุไรเนี่ยท่าน ท้าวยศวิมลเนี่ยถึงขับไล่ข้าเนี่ยออกจากวังต้องไล่ข้ามาออกจากเมืองด้วยเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยท้าวยศวิมลเนี่ยหลงกลของนางจันทานั่นเองหลงกลกลแปลว่าลวงหรือล่อลวงนั่นเองใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนางก็เดินไปด้วย ความโศกีโศกีแปลว่าอะไรครับลูก โศกีแปลว่าโศกเศร้าเสียใจนั่นเองนะครับโศกีโศกาโศกหมายถึง เศร้าหรือโศกเศร้าเสียใจนั่นเอง หลังจากนั้นพอนางเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆอุ้มหอยสัง นะครับ เดินไป เพื่อที่จะให้พ้นจากป่า แต่ว่าก่อนจะออกจากป่าได้นั้น นางก็มาเจอ เสียงเสือแรดช้างกวางทรายใจหายอกสั่นควันหนี เล็ดลอดกอดลูกเข้าโศกี เทวีอุ้มสังดำเนินไป พอหลังจากนั้นปุ๊บนางเดินมาเรื่อยๆแล้วก็ได้ยินเสียงเสือเสียง แรดเสียง ช้างเสียงกวางเสียงทราย ทรายในที่นี้หมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆกับ เลียงผากับกวางน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเนื้อทราย แต่ด้วยทำไมไม่เอาเนื้อมาล่ะ ด้วยการบังคับของฉันทลักษณ์นะครับในการแต่ง บทร้อยกรองมันสามารถละไว้ในทางที่เข้าใจได้นะครับนั่นก็จะมีเสียงเสือเสียงแรดเสียงช้างเสียงกวางและก็เสียงของเนื้อทรายนั่นเองนางก็เป็นไงอู้ตกใจกลัวอกสั่นขวัญหนีใช่ไหมครับ นางก็เลยรีบเล็ดลอดรีบกอดหอยสังนั่นเอง กอดลูกเข้าโศกีโกศกอดลูกด้วย ความเศร้า ปนไปด้วยความกลัวนั่นเองหลังจากนั้น เทวีคือนางจันเทวีอุ้มอะไรครับอุ้มสังดำเนินไปดำเนินแปลว่า ดำเนินแปลว่า เดินนั่นแหละหรือกำลังเดินไปนั่นเองและนางก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะต่อมา เดินมา สุริยาร้อนแรงแสงใส แลเห็นบ้านป่าพนาลัย ชมยงดีใจ เข้าไปพลัน พบสองเท่าปลูกถั่วงา นางนางวันทาขมีขมัน ฝ่ายว่า สองราดูหน้า กัน ยายถามตานั้นทันใด หลังจากนั้นก็เดินมาด้วยแบบสุริยาแปลว่าอะไรครับลูก สุริยาสุริยนต์สุริยันตะวันแปลว่า ดวงอาทิตย์ ใช่ไหมครับที่เราเรียนมามันคือคำพ้องความหมายหรือว่าคำไวยพจน์นั่นเอง นางก็เดินมาด้วยความร้อนนะครับจากแสงของพระอาทิตย์นั่นเองหลังจากนั้นนางก็ ใกล้พ้น จากในป่าแล้วคือแลเห็นบ้านป่าพนาลัย พนาลัยแปลว่าอะไรครับลูก พนาลัยหมายถึง พนาลัยหมายถึง ป่านั่นเอง ใช่ไหมครับ นางก็มองเห็นเดินออกมาจากในป่าแล้วนางก็เห็นบ้าน เห็นบ้านปุ๊บบ้านในที่นี้คือกระท่อมนั่นแหละหรือที่อยู่อาศัยนะครับถ้า หมายถึงตามบริบทโฉมยงดีใจเข้าไปพลันโฉมยงก็คือนางจันเทวีเป็นไงโอ้โหดีอกดีใจที่นางสามารถออกจากป่ามาได้แล้วก็เห็นบ้านแสดงว่านี่ต้องไงฉันต้องรอดแล้วใช่ไหม พอหลังจากนั้นปุ๊บ นางก็พบสองเฒ่าปลูกถั่วงาก็พบตากับยาย นะครับก็พบตากับยายกำลังทำอะไรอยู่ครับปลูกถั่วปลูกงาอยู่นั่นเอง หลังจากนั้นนางก็ นั่งวันทาวันทา
แปลว่าอะไรครับลูก
วันทา วันทาแปลว่า ไหว้ นางก็เข้าไปกราบไหว้ไปไหว้ ตากับยาย ขมีขมัน แปลว่าอะไรครับลูก ขมีขมัน แปลว่า รีบเร่ง ในทันที ก็คือรีบเข้าไป รีบเข้าไปทำอะไรครับ ไปวันทาไปไหว้ เพื่อที่ตากับยายอาจจะมีความเมตตาในการช่วยเหลือนางนั่นเอง ฝ่ายว่าสองราดูหน้ากัน ก็คือสองเรานั่นแหละ ตากับยายก็ทำไม มองหน้ากันว่า เอ๊ะ ใครนี่ อยู่ดีๆก็ทำไมครับ ขมีขมันรีบเร่งเข้ามาวันทาเนี่ย ก็ตกใจ ยายถามตาทันใด นะครับ จบหน้านี้ในการถอดคำประพันธ์ หน้า 154 เปิดไปหน้า 155 ครับ เดี๋ยวเจอกันในหน้า 155 ในคลิปต่อไป